สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีประจำวันที่ 21 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 4 กับ 7 8 กับ 1 40 41 42 46 47 48 70 71 74 75 76 78 เด้อ เอาสองฝั่งนี้มารวมกันนะ จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 8 8 4 7 1 1 7 8 1 1 8 เนาะ 471 871 148 384 3663 5885 5665 ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นนะเด้อ 381 385 386 เนาะ 471 475 478 จับคู่ลุ้นกันเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ